ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 21 กุมภาครับ ตรงกับวันพฤหัสบดี ครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมมีคาถาคำหนึ่งครับ คาถาคำหนึ่งครับ ที่มันเป็นมงคลแก่ชีวิต พวกตัวท่านเองทุกท่านทุกนามครับ คาถาบทนี้มันเป็นคาถาที่ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้มันจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองครับ จั่งว่าผมได้ออกมาคิดได้แล้วก็ออกมาเผยสู่ฟังครับ เฮาก็คิดได้ครับพี่น้อง ผมก็ฮงก็ฮู้คือกัน คาถาบทนี้ เว้าง่ายๆ เฮาก็ตรัสรู้ได้เบิ่งหนึ่งหั่นครับ เพราะว่าผมได้คุยกับน้องชายผมครับ เรื่องอันการซื้อขายนี่ล่ะ ผมก็เลยได้เห็นความจริงครับ ความจริงนั่นมันเป็นคาถาบทสำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันของอันมนุษย์ครับ สัตว์ประเสริฐ การจะเป็นสัตว์ประเสริฐได้ต้องมีมรรคถึงองค์แปด ต้องมีสติ มีปัญญาครับ แล้วก็ถึงความเข้าใจโดยบริบูรณ์ บริบูรณ์หมายถึงมีความบริสุทธิ์เกิดร่วมด้วยครับ มีความเมตตาเกิดร่วมด้วย มีความกรุณาเกิดร่วมด้วยครับ นั่นจั่งแม่นบริบูรณ์ บัดนี้คาถาบทนี้มันเป็นคาถาการซื้อขายครับพี่น้อง ที่ผมจะเสกคาถาให้พี่น้องได้ฟังนี่ก็ได้ มันเป็นคาถาที่เฮาซื้อขายกันในชีวิตประจำวัน บ่ว่าเฮาจะไปซื้อหยังก็อย่าครับ ให้เฮาไปต่อครับ เขาขายหยังก็อย่าครับ เฮาต้องต่อเขาโลด หม่องนี้ครับ หม่องสำคัญ บ่แม่นว่าสิเอาโลดเด้ครับ ให้ต่อครับ ให้ต่อ บ่แม่นให้ต่อลงครับ ถ้าเฮาต่อลงนั่น หมายถึงความติดข้องต้องการของเฮาจะเกิดขึ้นครับ ต่อลงหมายถึงเฮาเห็นประโยชน์ส่วนตนนั้น เฮาจะต่อลงครับ บาดนี้ชีวิตเฮานั้นจะลดหน่อยถอยลงตกต่ำลงครับ หมายถึงเจตนาเฮานั้นมันเป็นโลภะครับพี่น้อง ตอนเฮาต่อลงนั้น เฮาอยากได้เห็นประโยชน์ส่วนตนนั้น เฮาจะเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนของเฮาครับ เฮาอยากเอารัดเอาเปรียบก็ว่าได้ นั่นคือโลภะครับพี่น้อง นี่แหละครับ หม่องผมได้ตรัสรู้เบิ่งในหั้นก็คือ ผมเห็นผลมันจะตามมาครับ ถ้าเฮาเจตนา เฮาอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเฮา โดยที่เฮาบ่อยากไปลงทุนหลาย โดยที่เฮาเห็นแต่ส่วนตนเฮานั้น บาดนี้ครับ สิ่งที่มันจะสนองกลับมานั่นคือ โลภะครับพี่น้อง มันจะบ่เป็นมงคลแก่ตัวท่านเองบาดนี้ บาดนี้คาถาบทนี้นั่นหมายถึงเฮา ให้เฮาต่อขึ้นครับพี่น้อง อย่าต่อลง คันเฮาต่อขึ้นนั่นหมายถึงสมมุติว่าเขาอยากขาย 100 จั่งซี้ครับ ให้เฮาต่อขึ้นครับ เฮาจะไปต่อลง ถ้าต่อลงมันจะกลับมาหาเฮาครับ ชีวิตเฮาจะตกต่ำลง ให้เฮาเป็นผู้ให้ครับ สมมุติว่าเขาอยากได้ 100 ให้เฮาต่อขึ้นครับพี่น้อง ชีวิตเฮาจะขึ้นรุ่งเรือง มันจะส่งสนองกลับมาหาเฮาเองครับ อันนี้คือคาถาที่มันเป็นความจริงครับพี่น้อง มันเป็นกรรมครับพี่น้อง การเจตนาอันบริสุทธิ์นั้นมันจะประเสริฐครับ เฮาต่อขึ้นหมายถึงเฮาเป็นผู้ให้ครับพี่น้อง ให้เขาเจ้าเจริญ ให้เขาเจ้าได้ ให้เขาเจ้าฮ่าง ให้เขาเจ้ามี บาดนี้การเจตนาจั่งซี้มันจะกลับเข้ามาหาเฮาเบิดครับ นี่คือการซื้อขาย นี่คือคาถาบทนี้สำคัญครับ เพราะว่าชีวิตประจำวันของเฮานี่ พากันใช้อยู่คุมื้อนี้ครับ เฮามีแต่พากันต่อลงครับ จั่งว่าชีวิตเฮามันหม่นมันหมอง มันบ่ได้พบความเจริญ มันเป็นหนี้เป็นสินครับ เพราะว่าเฮาต่อลงครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการซื้อขาย คาถาบทนี้มันสำคัญครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเอาไปใช้จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง ให้เฮาต่อขึ้นครับ เขาอยากได้ส่ำนี้ ให้เฮาให้เขาเจ้าโลดครับ เพิ่มให้เขาเจ้าโลดครับ บ่สมพอทอนก็อย่าให้เขาเจ้าทอนครับ 5 บาท 10 บาท ให้เขาเจ้าเอาไปโลด เพื่อหยัง เพื่อให้เขาเจ้าร่ำรวย ผลตัวนั้นมันจะส่งมาหาตัวท่านเองครับพี่น้อง นี่เด้อครับ คาถาผมฝากมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันพฤหัสครับ เป็นวันครูครับ ผมก็เลยออกมาเสกคาถาให้พี่น้องฟัง ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สวัสดี